ของหลวงพ่อ ของหลวงพ่อให้รู้ว่าศาสนาเราก็ต้องโชว์พระเครื่อง หลวงปู่ทวด เราก็คล้องหลวงพระเราศาสนาพุทธของเขาคริสต์เขาก็โชว์ไม้กางเขนนะเราก็คล้องพระ เป็นการเผยแพร่ศาสนาเหมือนกันนี่ว่าของพระศาสนาพุทธ เปิด จริงๆหน่อย จะได้ เปิดกล้องหน่อยสิดูสารรูป ให้โชว์สารรูปหน่อย แจ๋ว ผ่าน สวัสดีครับ มาฝึกเล่นเปียโนกันนะครับ เป็นการทดสอบ การใช้โปรแกรมนะครับบันทึกเสียงนะครับด้วยโปรแกรม Prism Live Studio นะครับผ่านโปรแกรม Voice Meeter นะครับซึ่งเป็นมิกเซอร์ของซอฟต์แวร์นะครับ ของคอมนะครับ ผ่านโปรแกรม Synthesia นะครับซึ่งเป็นตัวกลางสำหรับเวลาเรากดคีย์นะครับเพื่อให้เห็นที่หน้าจอ แล้วก็ส่งไปบันทึกที่ Prism นะครับทั้งเสียงทั้งภาพ โดยโปรแกรม Prism จะเป็นตัวบันทึกเป็นวิดีโอนะครับ สวัสดีครับทดสอบการบันทึกเสียงนะครับด้วยโปรแกรม Prism Live Studio นะครับ สี่กลางนะครับ โดยใช้เพลงครึ่งหนึ่งของชีวิตนะครับช่วง intro ลองเล่นบันทึกดูนะครับทั้งพูดไมค์ไปด้วยนะครับบรรยายไปด้วย ช่วง intro นะครับ เริ่มเลยนะครับ